สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมต้องบอกเลยนะครับว่า จอในวันนี้ที่เอามารีวิวเนี่ย น่าจะเป็นจอจอหนึ่งที่ถูกพูดถึงในกลุ่ม Extreme IT เยอะมาก ผมเห็นช่วงประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย มีแต่คนโพสต์ถามจอตัวนี้นะครับ แล้วเอาจริงๆ จอตัวนี้ผมได้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผม เราก็เลยแบบฮะไหนๆก็ไหนๆ มีคนพูดถึงเยอะ หยิบเอามารีวิวกันเลยดีกว่า และจอตัวนี้นะครับ เป็นจอ สองร้อย เฮิร์ตซ์ที่ได้ panel IPS ที่ราคาถ้าคุณกดโค้ดส่วนลดดีๆ สามารถซื้อได้ในราคาต่ำกว่า สามพัน บาทครับ คือจอ ASUS ตัวนี้เป็นตัวรหัส วี จี สอง ห้า เก้า คิว เอ ห้า ถ้าคุณลองดูตามร้านออนไลน์บางร้านจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันสองร้อย สี่พันสี่ร้อย ร้านออนไลน์บางร้านอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อย สามพันสามร้อย แล้วถ้าสมมุติคุณซื้อใน Shopee ที่ผมแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับ ผมมีแปะลิงก์ใต้ description คุณไปเก็บโค้ดส่วนลดดีๆนะครับ หน้าจอตัวนี้ซื้อได้ในราคา สองพันเก้าร้อย สองพันแปดร้อย หรือ สองพัน สองพันเจ็ดร้อย ผมเห็นบางคนกดได้ถูกสุดอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ถามว่าหน้าจอตัวนี้ สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ คือเท่าไหร่ สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ คือ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก แปดสิบหก บาทครับ เพราะว่าผมทำหน้าจอหน้าปกไว้ที่ราคากลางๆครับ โอเคไหมครับ มันไม่ได้ราคา สามพัน ครับ มันได้ถูกกว่า สามพัน ครับ จอตัวนี้ซื้อต่ำกว่า สามพัน ได้ครับ ซื้อในลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้แล้วไปเก็บโค้ดส่วนลดเลยครับ พี่นพไม่ต้องแปลกใจเรื่องโปรไฟล์นะครับ สวัสดีครับน้อง อี คิว ครับ สองร้อย กับ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ใช่ไหมครับ ผมเห็นตัวนี้ในตอตอผมไม่รู้ครับ ตัวไหนในตอตอแต่ตัวนี้ สองร้อย เฮิร์ตซ์ซึ่งทำไมจอตัวนี้ถึงน่าสนใจ หนึ่งเลยนะครับ มันคือ Panel IPS ครับ ถ้าเราลองย้อนอดีตไปนะครับ หน้าจอ สองร้อย เฮิร์ตซ์ในราคาถูกๆขนาดนี้ คุณจะซื้อได้แค่หน้าจอที่เป็น Panel ที เอ็น นะครับ แต่จอตัวนี้ คือ Fast IPS โคตรถูก โคตรคุ้ม ตอนที่ผมเห็นราคาครั้งแรกผมยังคิดเลยว่า ใช่เหรอวะ นี่ ASUS เลยนะ นี่คือหน้าจอ ASUS เลยนะ นี่คือตัวจอ TUF เลยนะ ขายในราคา สองพัน กว่าบาทเนี่ยนะ เวลากดโค้ดส่วนลดลงมาแล้ว มันถูกเกินไปหรือเปล่า มันถูกขนาดนี้เลยเหรอ มันใช่เหรอ ซึ่งมันจริงครับ ผมดูไม่ผิด แล้วเดี๋ยวหลายๆคนจะหาว่า เฮ้ยพี่ พี่จะไปซื้อที่ไหนราคานี้ น้องกดตามพี่นะครับ น้องลองดู อ่ะ นี่ครับ ตอนนี้ผม live stream อยู่ใช่ไหมครับ ผม live stream อยู่ คุณกด description ให้มันลงมาครับ แล้วคุณจะเจอนะครับ คุณจะเจอกับ ราคาผมใส่ไว้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแล้วที่ description คุณกดลิงก์เข้าไปใน Shopee ลิงก์นี้ครับ ตอนนี้ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบหก บาท คุณเก็บโค้ดส่วนลดครับ คุณเก็บโค้ดส่วนลดนู่นนี่นั้น everything jingle bell ไว้นะครับ ผมจะกดใส่ตะกร้า นะครับ ผมจะกดใส่ตะกร้านะครับ ปึ๊บ แล้วให้คุณ ไปเก็บโค้ดส่วนลดครับ เนี่ยครับ เก็บโค้ดส่วนลดได้เลยครับ มีโค้ดไหนโค้ดอะไรที่เขาแจก เก็บเก็บไปให้ครบครับ แล้วคุณลองไปดูราคาในตะกร้าใหม่ ผมเห็นบางคนเก็บโค้ดส่วนลดนู้นนี้นั้น แล้วนะครับ เหลืออยู่แบบ ถูกมากอะ สองพัน กว่าบาท นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมลองกดโค้ดส่วนลดเล่นๆ เหลือราคาเท่านี้แล้วครับ สองพันเก้าร้อยห้าสิบสอง บาทครับ แล้วไม่ต้องกลัวของปลอม ลิงก์ที่ผมแปะ แท้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ลิงก์ที่ผมแปะแท้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตัวนี้คือ TUF จากร้าน Official Store นะครับ เป็นร้าน Official Store ร้านแท้จาก ASUS ดังนั้นการรับประกันอะไรต่างๆ คุณมั่นใจได้เลย นี่ผมเก็บโค้ดส่วนลดโชว์ในไลฟ์สดให้ดู ต่ำกว่า สามพัน เรียบร้อยแล้วครับ ดังนั้นใครที่บอกว่าผมใส่ สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ จะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ สองพันเก้าร้อยห้าสิบสอง บาทครับ แล้วบางคนกดโค้ดส่วนลดเหลือ สองพันเจ็ดร้อย ทำไมผมถึงกล้าพูดว่าเหลือ สองพันเจ็ดร้อย พี่โม้หรือเปล่า นี่ครับ คุณดูครับ มีคนแปะลิงก์เอาไว้ อ่า มีคนแปะรูปภาพเอาไว้ครับ มีโค้ดดีๆ ราคาดีๆ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด บาท ถูกมาก บางคนก็กดมา สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง บาท คือแบบ what เอาจริงๆนะ ตอนเนี้ยผมนึกย้อนไปถึงหน้าจอสมัยที่ผมเคยรีวิวเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว ไม่รู้มีใครจำได้หรือเปล่านะครับ แบรนด์ไอพาสัน ตอนนั้นน่ะ ราคาตลาดแตกมาก แนวๆประมาณนี้เลย แต่ณวันนั้นน่ะ มันเป็นหน้าจอจีนครับ หน้าจอจีนการรับประกันหลังการขายเราก็เห็นละ สรุปสุดท้ายเจ๊งเฉยนะครับ อันนี้มาแบบถูกจัดนะครับผมมาแบบถูกจัดๆนะครับ มาแบบโคตรตะละถูกนะครับ สองร้อยเฮิร์ตซ์ในราคา สองพัน กว่าบาท แล้วถามว่า สองร้อย เฮิร์ตซ์ที่มันมีมา มันมีอะไรเจ๋งบ้าง คุณลองดูครับ ดูรหัสดีๆนะ มันมีหลายรหัสนะ บางตัวจะได้แค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ บางตัวได้ สองร้อย เฮิร์ตซ์ คุณต้องซื้อรหัส วี จี สอง ห้า เก้า คิว ห้า เอ ลิงก์ที่ผมแปะใน description เลย จะได้เป็นตัวตัวนี้นะครับ ซึ่งจอตัวนี้ response time ศูนย์จุดสาม millisec ครับ มีป้องกันเขาเรียกว่า low monitor blur นะครับ ลดความเบลอ แล้วก็ shadow boost สามารถเร่งแสงในเกมมืดๆได้ ก็เรียกโกงเกมนั่นแหละ แล้วก็มี plus game เป็นตัว Play Like a Pro นะครับผมเรียกได้ว่า Player นักเล่นเกมชอบกัน มีลำโพงให้ด้วย จอจีนที่ผมเคยรีวิวราคาถูกๆ ประหยัดประหยัดเนี่ย ไม่มีจอเออไม่มีลำโพงให้นะครับ แต่ตัวนี้มีลำโพงให้ครับ มีลำโพงให้ สอง ตัวครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นลำโพง สอง วัตต์หรือ สี่ วัตต์จำนวน สอง ตัว รองรับ AMD FreeSync Premium ครับ คือแบบ what the hell โคตรสุดยอดนะครับผม ไอภาสันผมใช้ประกันยังไม่หมดเลย บริษัทปิดหนีไปแล้ว อันนั้นก็จริงนะครับ เวอร์สุดๆ คือราคาจอตัวเนี้ยราคาดีมาก อันนี้ผมใช้คำพูดว่าราคาโคตรดี และถ้าคุณลองดูดีไซน์จอนะครับ ผมบอกได้เลยนะว่า แม่งสวยจริง เป็นหน้าจอ ASUS ที่ดีไซน์ถือว่าดีดีไซน์ถือว่าผ่านดีไซน์ถือว่าแบบ ซื้อได้เลยอ่ะ อันนี้อันนี้ผมใช้คำพูดว่าซื้อได้เลยไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ไม่ได้ไก่กา แล้วก็พวกวัสดุ material อะไรต่างๆ นี่ถือว่าแข็งแรงดีนะครับ อย่างแรกเลยขอบจอกันก่อน เรามาดูตรงขอบจอ ขอบจอพวกเนี้ย ขอบจอค่อนข้างบางนะครับ ขอบจอบางมาก มีแถบสีดำเข้าไปเล็กๆ น้อยๆนะครับผม อันนี้ถือว่าตามปกติของตัว panel แล้วหน้าจอตัวนี้ถ้าลองดูส่องดูเนี่ย จะไม่ค่อยเกิดสีรุ้งเลย แล้วหน้าจอเขาเป็นหน้าจอแบบจอด้าน อ่ะเอียงเยอะๆอาจจะมีรุ้งๆหน่อยนะครับ แต่มองตรงนี่ถือว่าดีนะครับผม ตัวจออาจจะมีข้อจำกัดบ้างบางอย่างก็คือ จอตัวนี้ไม่สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ จอตัวนี้ไม่สามารถปรับขึ้นลงได้นะ ขึ้นลงอะไรอย่างนี้ไม่ได้ แต่สามารถปรับก้ม สามารถปรับเงยได้ครับ ก้มเงยอะไรเงี้ย เนี่ย อันนี้เงย อันนี้ก้ม อันนี้ปรับได้นะครับผม ปรับก้มเงยได้ ซ้ายขวาก็ยกขาจอเลยนะครับ ตัวขาเป็นขาตัว V ครับ เป็นขาตัว V นี่นะครับผม แล้วก็ในส่วนด้านหลังครับ รองรับ VESA mount ครับ คือแบบเฮ้ย เอาไปติดแขนจับจอก็ได้ อะไรจะคุ้มขนาดนี้ มี G-Sync ไหม G-Sync ตัวนี้เหรอ G-Sync มีครับ ตัวนี้รองรับ G-Sync Compatible ครับ ปกติหน้าจอ จริงเหรอ มันรองรับ G-Sync เหรอ เออ ใน description อะผมเขียนรองรับ G-Sync น่าจะรองรับแหละมั้ง เพราะผมก็น่าจะเอามาจากหน้าเว็บสเปค ASUS โอ้เอาซะไม่ชัวร์เลย อ่าลำโพงเป็นสองคูณสองวัตต์คูณสองตัวครับ ส่วน G-Sync อันนี้ผม มันถูกแปลกๆ มันไม่น่ามี G-Sync เดี๋ยวผมขอไปเช็คอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมขอไปเช็คอีกทีหนึ่งหรือว่าถ้าสมมติใครสะดวกอ๋อมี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  G-Sync มี G-Sync มี G-Sync ครับ อันนี้ชัวร์แล้วครับ เนี่ยเขาเขียนไว้เลยครับ มี G-Sync ครับ เวอร์วังอลังการมาก จอราคานี้มี G-Sync ปกติไม่มี G-Sync ครับ รอละจอราคา สองสามพัน บาท แต่ตัวนี้มี G-Sync ให้ครับ ด้านหลังรองรับ VESA Mount สามารถใส่แขนจับจอได้นะครับ และก็นี่ มีจอยสติ๊กที่เอาไว้ control นะครับ มีปุ่มต่างๆครับ ที่เอาไว้เข้าเมนูของจอได้นะครับ แล้วพอร์ตการเชื่อมจอตัวนี้ มีครบทุกอย่างจอ สามพัน มี G-Sync สามปีก่อนคือเป็นหมื่นจริง คือเมื่อกี้ผมยังแบบไม่มั่นใจเลยว่า ผมเป็นคนทำสเปค description เองนะ แล้วผมก็จำได้ว่าผมอ่ะเข้าไปดูที่หน้าเว็บไซต์ ASUS เองกับมือว่าสเปคมันคืออะไร แล้วผมก็เป็นคนพิมพ์เอง ขนาดผมพิมพ์เองผมยังไม่มั่นใจเลยว่า แม่งมี G-Sync จริงเหรอวะ คือ คือจอมี G-Sync อ่ะ ขั้นต่ำคือ แปดพัน ถึงหมื่นกว่าบาท แต่ตัวนี้ สามพัน สองพัน กว่าบาทมี G-Sync ค่าเทคโนโลยีทำไมมันถูกขนาดนั้น แล้วพอร์ตการเชื่อมต่อให้ดูครับ พอร์ตการเชื่อมต่อ นี่ มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ ดูเข้าไปตรงพอร์ตครับ โฟกัสเข้าไปตรงพอร์ตได้เลยนะครับผม อ่ะ นี่ครับ มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ สอง มี Display Port คือจอปกติจอราคาถูกมากๆ เขาจะโดนตัดพอร์ตออก อาจจะมี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ช่องแล้วก็มี วี จี เอ พวกจอจีนนะครับ หรืออาจจะมี หนึ่ง Display หนึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ แต่นี่มี สอง เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง Display ถูกเกิน แล้วมีแจ็ค สามจุดห้า เอาไว้เสียบหูฟังได้ และจอตัวนี้คุณไม่ต้องต่ออะแดปเตอร์เยอะแยะให้มากความครับ มีปลั๊กเสียบอะแดปเตอร์ built-in ในตัวจอเลย มีลำโพงในจอครับ ถ้ามีลำโพงในตัวด้วยจะดีมาก มีครับ ราคานี้ผมงงมาก มีลำโพงในจอมาเฉย คือแบบ ASUS จริงปะวะ นี่ ASUS ปลอมหรือเปล่า มีลำโพงครับ มีลำโพงครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ฟัง หลายคนจะแบบ เอ้ยพี่มันใช่เหรอ มันจะดีเหรอ ผมก็คิดอย่างนั้นแหละครับแป๊บนึงนะอ้าวต้อง restart คอมเลยแป๊บหนึ่ง restart คอมก่อน จอนี้มีลำโพงครับ ลำโพงสเตอริโอด้วยครับ ไม่ใช่ลำโพง mono ลำโพงตัวเดียว ลำโพงสเตอริโอสองวัตต์สองตัวครับ รวมเป็นสี่วัตต์ โหดจัดๆนะครับ ปรับ เอช ดี อาร์ ได้ไหม ไม่น่าได้นะ เดี๋ยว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 ผมทำให้ดูว่าว่าดันได้ไม่ได้นะครับ แต่ผมคิดว่าไม่น่าได้นะ คือจอตัวนี้ข้อดีอย่างหนึ่งเลย มันเป็นจอ IPS คือได้เฮิร์ตสูงแล้วได้ IPS ด้วย มันเป็นพระคุณมากๆ ต่อ พี เอส ห้า ได้ไหมต่อได้สบายครับ ลืมลง driver การ์ดจอหรอ ไม่ใช่ลืมครับ เมื่อกี้ถอดสายออกแล้วเสียบกลับเข้าไปใหม่บางที มัน detect ไม่เจอคุณจะต้อง restart คอมอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เวลาที่คุณถอดอะไรพวกนี้นะครับ อ้าว แต่ตอนเนี้ย เอ เอ โอเค มาแล้วครับ มาแล้วครับ จุ๊บจับ จุ๊บจับ ผมว่าเสียงพื้นๆอ่ะแน่นอนเสียงมันพื้นๆอยู่แล้ว โอ้โห จอราคาเท่านี้คุณจะให้เอาเสียงแบบสุดยอดเลยเหรอ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันก่อนนะครับผม จอตัวนี้ครับ ดูเฮิร์ตครับ อ้าวพี่ไม่เห็น สองร้อย เฮิร์ตเลย นี่ไง ปรับให้ดู อ่ะ นี่เลย สองร้อย เฮิร์ต Full เอช ดี ครับ ต่อโน้ตบุ๊กได้ไหมต่อได้ครับ สองร้อย เฮิร์ต Full เอช ดี บ้าบอ ใช่เหรอ อ่ะ มีลำโพงจริงปะครับ เรามาลองดูกัน ได้ยินไหมครับ อันนี้ volume แค่ ห้าสิบ นะครับ โอ้ยตายละ มี Night Vision Mode เฮ้ย แป๊บหนึ่ง อันนี้ผมว่ามันโกงเกินละ เดี๋ยว เมื่อกี้ผมกดมั่วๆ เอาเป็นว่าลำโพงตอนนี้ผมแค่เปิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ความเจ๋งคือมี Night Vision บ้าปะเนี่ย จอราคาแค่นี้แม่งมีโหมดทุกอย่าง ครบทุกอย่าง อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูมีโหมดอะไรบ้าง มี Night Vision ทำเป็นจอจอเขียวพังนะครับ จอเขียวไม่ใช่ครับ มันปรับได้ครับ มีปรับโหมด Night Vision ได้ MOBA sRGB แล้วก็โหมด เอฟ พี เอส เน้นเกมไหน เน้นดูหนัง เน้น Racing โอ้โห บ้าบอ ปรับโหมดได้ทุกโหมด อันนี้คือเกินเบอร์มาก ตัวนี้มีเป้ากลางจอไหม ผมว่ามีครับ ผมว่ามีครับ อ่ะเรามาลองดู มันมีปรับอะไรได้บ้าง Crosshair มีครับ เป้ากลางจอครับ เลือกได้เลยครับ คุณอยากจะได้เป้าแบบไหนครับ บ้าบอ มีจับเวลา stopwatch display argument มีครบหมดนะครับผม เออมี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 ครบทุกอย่างครับ เอฟ พี เอส เขาอยากจะดู Hertz ดู โอ้โห ดู bar graph ได้เลยเหรอ เวอร์วัง เฮ้ย ดูได้เลยว่าคอมคุณเนี่ยปั่นเกิน สองร้อย เฮิร์ตซ์ได้ตลอดเวลาไหม สุดจัด แล้วดูนี่ยังไม่พอ ดูเมนูในจอกันดีกว่า เมนูในจอมีอะไรบ้าง เปิด โอ ดี ปรับเลเวลได้เลย Vibrator เอ้ย ไม่ใช่ Vibrator อ่า อะไรนะ Variable เออ Variable โอ ดี ปรับได้เลยนะครับ Variable โอ ดี Refresh Rate เท่าไหร่ Game Pass นี่ครับ มีทุกฟังก์ชันครับ Game Visual ที่ผมปรับให้ดู แต่อันนี้คือความโกง Shadow Boost ดูพื้นที่สีดำตรงนี้นะครับ พอปรับ Shadow Boost ปุ๊บ ปั๊บขาว อ่ะ ปิด ดำ อันนี้คือเวลาที่คุณเล่นเกมมืดๆ อย่างตรงเนี้ย คุณจะมองไม่เห็นศัตรู พอผมปรับ Shadow ป้าบ โอ้โห โกง โกง โกงเวอร์วัง มีอะไรอีกเนี่ย มี Image อ่ะ ปรับพวกไบนง brightness ได้นะครับ โอเค นะครับ contrast ปรับลดลงได้ให้มืดได้ เอ เอส ซี อาร์ ก็มีนะครับ Blue Light Filter ลดแสงสีฟ้ามีนะครับ Color จูนสี หาซื้อได้จากที่ไหนบ้างครับ ผมแปะลิงก์ใน description ให้แล้วครับ ลิงก์ Shopee ครับ เป็นร้าน ASUS Official Store ของแท้ซื้อได้เลยครับ มีรับประกันสุดยอดแน่นอนถ้าซื้อร้าน Official Store ปรับ Color Temp อุณหภูมิสีได้ เลือก Input นี่มีทั้งหมด โห จอราคาถูกมักไม่มีฟังก์ชัน Auto Input Detect นะครับ แต่จอตัวนี้มีฟังก์ชัน Auto Input Detect ได้ครับ คืออะไรเวลาที่คุณเปลี่ยนไปใช้สายอื่น มันก็ detect สัญญาณอัตโนมัติ คุณไม่จะจำเป็นจะต้องมานั่งเลือกครับ จอถูกๆ มักจะไม่ค่อยมีแต่ตัวนี้มีให้ครับ My Favorite ตั้งค่าคีย์ลัดได้ อ่ะ ปรับภาษาลำโพงนี่ ปรับเสียงลำโพงได้ถ้าเมื่อกี้แบบว่า เฮ้ยพี่ลำโพงมันดังได้แค่นี้เองเหรอ จัดไปวัยรุ่นเอาเสียงเต็มร้อย เฮ้ย เสียงดังเสียงดัง ถือว่าโอเคโหย นี่มีจัด performance mode power saving ได้ โอ้โห โอ้โห เอช ดี เอ็ม ไอ ไอ้ DisplayPort หนึ่งจุดสี่ นะจ๊ะ ครบนะจ๊ะ อาร์ จี บี สี่สี่สี่ Full Range นะจ๊ะ อุ๊ย อุ๊ย อย่าบอกนะ อย่าบอกว่าจอตัวนี้สามารถเปิด เอช ดี อาร์ ได้นะ อุ้ย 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 เปิด เอช ดี อาร์ ได้ เปิด เอช ดี อาร์ ได้ครับ แต่ว่าตอนนี้กล้องผมกับ YouTube คุณมันไม่ได้รองรับ สิบ บิต ผมจะยังไม่เปิด แต่ว่าไว้ว่าเปิด เอช ดี อาร์ ได้ครับ เรามาลองเล่นเกมกันสักหน่อยดีกว่า เอาเราแนวเอาแนวเกม เอฟ พี เอส เลยแล้วกัน Delta Force เวอร์มากเป็นจอราคาถูกที่โคตรคุ้มในปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสกับไซส์ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ จอไซส์ ยี่สิบสี่ นิ้วจริงๆก็ไม่น่าน่าเกลียดอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมมองว่าแม่งคุ้มค่ามากกับราคาเท่านี้แล้ว สเปคทุกอย่างที่เขาจัดมาให้ ถือว่าจัดเต็มนะครับ จะพังง่ายไหมครับ แบรนด์นี้การันตีได้หนึ่งอย่าง พังง่ายหรือเปล่าไม่รู้ แต่การรับประกันมีแน่ๆ แบรนด์ ASUS ไม่เจ๊งแน่นอนครับ อันนี้ผมน่าจะพูดได้เต็มปากมากกว่าตอนที่ผมรีวิวจอจีนครับ <laughs> มีมีการเจ็บมันมีบาดแผลอยู่ในใจลึกๆเลย ไม่กล้าพูดเต็มปากเต็มคำแต่ว่าแบรนด์ ASUS อะแบรนด์ ASUS อะนี่ครับ สองร้อยเฮิร์ตซ์ สองร้อย เฟรม ชั่วฟ้าดินสลาย เดี๋ยวคุณมาลองดูตอนเล่นเกมกัน ภาพลื่นไหลแค่ไหน ยี่สิบสี่ นิ้วพอดีแล้วสำหรับเกมแนว เอฟ พี เอส จริงครับ เอาตรงๆนะ ผมว่าเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ของหมด อันนี้ผมการันตีเลย แป๊บเดียวของหมดแน่นอน รีบกดลิงก์สั่งซื้อให้ไวเลยครับ ผมแปะลิงก์ใต้ description ให้แล้ว เพราะถ้าของหมดรอเติมอีกนานนะครับ ของหมดรอเติมอีกนานแน่นอน ผมแปะลิงก์ Official ไว้ให้เรียบร้อย คือหนึ่งเลยนะ คุณซื้อจอตัวนี้ คุณสบายใจได้นี่คือ ASUS ครับ นี่คือ ASUS ครับ ดังนั้นรับประกันยาวนานครับ ยี่สิบสี่ นิ้วผมว่าพอดีสุดแล้วถ้าเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส สองเลย สเปคไม่หลอกแน่นอน ถ้ามันเป็นของ ASUS อ่าคุ้มจัด เรามาลองดูกัน จอ ยี่สิบสี่ นิ้ว จอจีนพี่ทำผมเจ็บปวดปีเดียวพัง โอ้โห ผมต้องกราบขออภัยจริง ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเจ๊งเร็วอะไรขนาดนั้น เจ๊งไม่ใช่หมายถึงจอเจ๊งนะ หมายถึงบริษัทเจ๊ง คือจอเจ๊งเป็นเรื่องธรรมชาติครับ แต่บริษัทเจ๊งนี่ไม่ใช่เรื่องธรรมชาติครับ เนี่ยได้ยินเสียงไหม นี่คือเสียงจากหน้าจอ
Dragging Asara into the abyss of
เสียงที่เพื่อนๆได้ยินตอนนี้คือเสียงจากจอนะครับลำโพงจอครับ
The fate of Asara is on a knife edge. We must show its people that we stand with them and force G C I to answer for their crimes.
สุดจัด แล้วสีแม่งดีด้วยไง ประเด็นคือสีมันดีครับ มันเป็น IPS ครับ มันไม่ใช่ ที เอ็น ครับ แต่มันเป็น IPS ในเกรดที่มันเป็น Fast IPS นะ ไม่ได้เป็น IPS ที่เน้นสีตรงนะครับ แต่ยังไงยังไง IPS ก็คือ IPS ดีกว่า ที เอ็น ล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดีกว่า ที เอ็น ล้านเปอร์เซ็นต์ ASUS TUF ยี่สิบสี่จุดห้า ที่ตัวราคา สามพัน กว่าน่าใช้ไหมครับ นี่ไงครับ ตัวนี้แหละครับ คุณวรพงศ์ตัวนี้เลย วี จี สอง ห้า เก้า คิว ห้า เอ แต่ว่ากดโค้ดส่วนลดแม่งเหลืออยู่ สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย ครับ เฮ้อ
Protect those sectors and hold your ground. They're going to come hard and fast.
สองร้อยเฮิร์ตซ์ ภาพแม่งลื่นจัด ฝากรบกวนตากล้องปรับ speed shutter ขึ้นได้ไหมครับ เอาแบบ สองร้อย เลยครับ สองร้อย สองร้อย กว่าได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเพิ่ม ไอ เอส โอ เอาครับ อ๋อ นี่แหละครับ ตอนนี้กล้องสามารถ detect ได้ที่ สองร้อย เท่าไหร่ สองร้อย เป๊ะเลยนะครับผมเรียกว่า sync กับหน้าจอภาพที่เห็น ลื่นไหลโคตรๆโอ้โห
The enemy is attacking objective Alpha.
สุดจริง จอราคา สองพัน กว่า อ่ะผมตีไปจอ สามพัน แล้วกัน แล้วสีถือว่าใช้ได้ครับ หรือถ้าคุณบอกว่า เฮ้ยพี่นี่สีพี่เรียกสดเหรอ มันไม่สดเลย อย่าลืมนะครับ เราปรับสีสีสีได้นะครับ เราสามารถปรับสีสันหน้าจอได้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ อ่าผมลองเปลี่ยนสีสันจอครับ ผมลองเปลี่ยนสีสันจอให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวคุณลองมาดูครับว่า พอผมเปลี่ยนโหมดสีจอแล้ว ความสดสีขนาดไหนนะครับ อันนี้มันเป็นฉากตายครับ มาลองดู นี่ครับ เขียวขจีเป็นยองใยครับ สีสดขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมปรับเป็น Racing Mode เฉยๆครับ สีมันเลยดูไม่สด ดูสีปืนนะตอนนี้ได้เลยครับว่า สดจัด เอาไมค์ใกล้ปากพี่นพหน่อยได้ครับผม เป็นไง สีสดป่ะ ชุบปั๊บปั๊บ อะชุบปั๊บปั๊บ ได้เลยนะ เรื่องประกัน ASUS หายห่วงได้เลยของดี แต่ถ้าหมดประกันเมื่อไหร่วัดดวงเลยครับ แต่คุ้มแน่นอน เอาจริงๆ ราคานี้ผมว่าคุ้มครับ ลาย อ่า นี่ครับ มันลาย มันลาย จอลาย โอ้ ตายเลย แต่ผมว่าได้ดีอ่ะ เอาไปว่าจบอ่ะ ส่วนตรงนี้ก็เขาได้ ซึ่งมันสามารถปรับอัตรา refresh rate ได้ตั้งแต่ สี่สิบแปด จนถึง สองร้อย นะครับ สี่สิบแปด จนถึง สองร้อย <laughs> น่าจะจบนะครับผมเนี่ยสีจอสดๆ ถ้าหันตรงมันอาจจะแบบจ้าๆหน่อย ผมปรับ brightness ค่อนข้างสูงไว้นะครับผม รอ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว อันนี้ผมมองว่า ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ถ้าจะเอาราคาให้ได้เท่านี้อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่ง แต่ในมุมผมอะกับราคาแค่นี้แม่งถือว่าถูกมากแล้ว ยี่สิบสี่ นิ้ว สองร้อย เฮิร์ตซ์ Response time ศูนย์จุดสาม millisec ด้วย คุ้มครับ คุ้มครับ ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ สองร้อยไหมครับ เอช ดี เอ็ม ไอ สองร้อยไหม เป็นคำถามที่ดีครับ อยากรู้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมลองให้เลยครับ
They've sustained minimal losses. We need to keep defending the sector.
ตอนนี้เราต่อเป็น Display Port มันถึงได้ สองร้อย เฮิร์ตซ์ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสายนะครับ ตอนนี้จะใช้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า พอเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สามารถปรับ setting ตั้งค่าที่ สองร้อย เฮิร์ตซ์ได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูกันอ๋อเมื่อกี้ผมตั้งเป็น Auto Detect อ๋อมาแล้วนะครับ ตอนนี้ หกสิบ เฮิร์ตซ์อยู่นะครับผม เดี๋ยวเราจะปรับ setting นะครับ สองร้อย เฮิร์ตซ์ได้ครับ กดไปแล้วแต่ค่อยมาถามว่า สองร้อย เฮิร์ตซ์ได้ไหม สองร้อย เฮิร์ตซ์ได้ ตามนี้ อันนี้คือต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ สองร้อย เฮิร์ตซ์ได้ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมต่อให้เรียบร้อย Display Port ก็ได้ สองร้อย เฮิร์ตซ์ เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ได้ สองร้อย เฮิร์ตซ์ ถ้าสมมุติเพื่อนๆซื้อไปแล้วไม่สามารถต่อ สองร้อย เฮิร์ตซ์ได้ตามผม โปรดพึงระลึกไว้ว่าการ์ดจอคุณเก่าไปหรือเปล่า เป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ เวอร์ชันเก่า ถ้าสมมติการ์ดจอคุณเป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ เวอร์ชันเก่า มันก็จะไม่สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ ผมก็ตามนี้นะครับ เอาไว้ว่าโคตรคุ้มใครที่เข้ามาดูแล้ว อยากจะกดตามกดได้เลยครับ ราคานี้ สองร้อย เฮิร์ตซ์รับรองคุ้มสุดยอดในราคาแค่ สองพัน กว่าบาท แนะนำกดลิงก์ใต้ description ผมครับ ASUS Official Store แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่โดนลก ไม่โดนโกง ไม่โดนหลอก packaging อย่างดีจะได้ไม่แตกด้วยเวลามาขนส่งนะครับผมก็ลองดูละกันประมาณนี้นะครับ ใครมีงบ สามพัน แนะนำตัวนี้ครับ อย่าไปหลงซื้อจอจีนในแอปส้มเหมือนผมประกันอะไรก็ไม่รู้จริงนะเอาจริงๆนะ ถ้าสมมติจอแบรนด์ราคาเท่านี้ สองพัน กว่าบาท สามพัน น่ะแล้วจอจีนอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย สองพันหนึ่งร้อย อ่ะเพิ่มตังค์อีกหน่อยซื้อจอแบรนด์เลย ที่เมื่อก่อนผมเชียร์จอจีน เพราะว่าจอถ้าเป็นจอสเปคเนี้ยของ ASUS อ่ะ ห้าหกพัน แต่ตอนเนี้ยมันลงมาเหลือแบบไม่ถึง สามพัน แล้ว ซื้อเถอะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ต่างไหมครับ ไป สองร้อย เฮิร์ตซ์อยู่ที่ตาของเราว่าเราแยกออกไหม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กับ สองร้อย เฮิร์ตซ์อยู่ที่ตาของเราว่าเราแยกออกไหม ซึ่งถ้าใครนะที่มันเคยคอมเมนต์เอาไว้นะครับว่าไอ้พวกเจ๋งๆนะว่าตาผมแยกเฮิร์ตซ์ออก ไปเจอกัน ในงาน Extreme IT Fan Meet วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนครับ ผมมี ให้เพื่อนๆได้ลอง test จอ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์กับ ห้าร้อย เฮิร์ตซ์แล้วให้เพื่อนๆลองทายกันด้วยครับว่า จอตัวไหนคือ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์จอตัวไหนคือ ห้าร้อย เฮิร์ตซ์ ทายถูกยกจอกลับบ้านไปเลย ในงาน Extreme IT Fan Meet ส่วนใครซื้อบัตรไม่ทัน เสาร์นี้จะเปิดขายบัตรเพิ่มอีกแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ใบ หมดแล้วหมดเลย ใครอยากได้เสื้อ เสาร์นี้เปิดขายล็อตสั้นๆ ใครอยากได้เสาร์นี้เท่านั้น ไปแล้วครับผม สวัสดี สวีดัต